สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ ได้เวลาแล้วเด้อครับถอนหอมแล้วมื้อนี้ นี่เด้อครับ ถอนหอมแล้วถอนหอมแล้วนี่ ถอนขึ้นมาได้รูปลักษณ์แบบนี้ก็ สี สีบีออกเพราะว่าให้ ให้ให้ให้เอาเฟืองเอาหยังออกนะครับเอาเฟืองเอาหญ้าออกนะ นี่ครับ ถอนขึ้นมาเนี่ยเขาสิบีเพื่อว่ามันล้างง่ายนะครับ มาแกะ แกะออกจะได้ล้างง่าย เฟืองหยังก็สิหลุดออกนะ ง่ายๆนี่เฮ็ดแค่นี้ นี่คือ นี่หอมอายุหอมได้ยี่สิบแปดมื้อนะครับนี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมื้อนี่พอพอเดือน อันนี้เดือน วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ ปลูกวันที่สาม สามสิบพี่น้อง ยี่สิบแปดมื้อพอดีครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ หอมหนาฝนครับเฮ็ดยากแน่จักหน่อยแต่ว่าราคามันดีครับก็เลย ถอนแล้วล่ะ นี่นะครับ ก็สิถอนขึ้นมาแล้วก็สิมา มาแบ่งออกเพื่อเอาเอาดิน มันสิดินเขาสิล้างดินออกดีนะครับ นี่มาสิเขาก็สิมาแกะออกจังซี่ ก็สิประมาณนี้นะครับเนี่ย
มาติดตามตอนต่อไปว่าสิได้จักโลเด้อ
นี่เด้อครับพี่น้อง ถอนมาแล้วเขาก็จะเอามาล้างแบบนี้นะครับนี่ เหลือแต่สูตรไผสูตรมันครับสะดวกไผสะดวกมันแบบใดง่ายก็สิเอาสั่นแหละ นี่ล้างสิ จุ่มน้ำในอ่างเลย จุ่มแล้วก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็เอาเศษ เอาเศษหญ้าเศษเฟืองออกนะครับนี่ ให้ขาวสะอาดนะครับงามๆนี่นะครับนี่ ขั้นตอนนี้ขั้นตอน ล่างเด้อมื้อนี้สิไปตลาดแล้วมื้อนี้เข้าตลาดแล้วหอม บางคนเพิ่นก็เอาน้ำสีดนะครับแต่ว่า ผมว่าแบบนั้นมันมันเฮ็ดยากนะครับก็เลยเอาแบบแบบสะดวกของเจ้าของนะครับ คนเฮ็ดเพิ่นว่าแบบนี้สะดวกกว่าง่ายกว่าเพิ่นว่าเร็วกว่า เอาน้ำเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นว่าแบบนี้สะดวก สะดวกกว่าเร็วกว่า มื้อเช้าก่อนเขาง่ายก็เอาไปกินแล้วสิบโล สบายสบายนิ่มๆ หลังจากล้างน้ำแล้วก็ เอามาเลี้ยงไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นแผนกมัดไปแบบนี้ อันนี้คือ ล้างล้างน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ ก็สิประมาณนี้ล้างให้ขาวสะอาดนะครับ หญ้าบ่ให้มีพอเส้น ล้างออกแล้วก็สิมา เลี้ยงมัด มัดละกิโลหนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้ให้สะเด็ดน้ำได้จักหน่อยครับก็สิมามัด นี่นะครับอันอันที่มัดแล้วก็ สิได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย มัดหนึ่งกิโลหนึ่งครับ เอาขึ้นตาสั่งสั่ง สั่งพร้อมนะครับ สั่งสั่งแล้วค่อยมัดนะครับ พี่น้องเขามาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นสิมัดจังไดนะครับ เบิ่งนี่ก็ เบิ่งว่าเพิ่นสิมัดจังไดเพิ่นก็จะเอาเสือกฟางมา คลี่คลี่ออกนะครับเสือกฟางนี่ใส่แบบ บ่เอาแบบ หน่อยนะครับแบบใหญ่ๆที่มันขี้ออกพื้อออกได้นะครับ เอาหอมที่ เอาหอมที่ล้างแล้วนี่ ไปว่างนะครับ เพื่อสิมัดนะ ผู้ใดต้องการหอมกับมื้อนี้มาเอาอยู่สวนนะครับเด้อเพราะว่า บ่มีเวลาไปส่งมื้อนี้สิเข้าตลาดแล้ว สำหรับผู้ใดที่มีวิธีหรือว่าเคยเฮ็ดวิธีที่มันดีหรือว่าเร็วกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ เพราะว่านี่ก็มือสมัครเล่นคือกันครับ ก็บ่ ทันชำนาญปานใดเพิ่นว่า มัดมาได้ประมาณร้อยมัดนี่แหละบ่ทันหลายปานใดดอก บ่ทันชำนาญปานใดแต่ว่ามัดได้ร้อยมัดแล้ว ขึ้นตาสั่งนะครับได้กิโลนึงแล้วเราก็สิไปมัดนะครับบัดนี้ พอได้โลนึงแล้วก็มัด มัดนี่มัดหลวมๆนะครับบ่มัดแน่นปานใดนะครับเพราะว่า มันสิช้ำนะครับเพราะว่าบริษัทนี่ต้อง ต้องสวยงามนะครับ ขาดทุนไม่ว่านะครับเอาหน้าไว้ก่อนนะครับเนี่ย พอบลงให้เสมอเสมองามๆนะครับนั่นได้แล้วครับมัดหนึ่งครับ ได้แล้วมัดหนึ่ง ปูนเลี้ยงไว้วันนี้ เสือกฟางเพิ่นก็จะเอามาขี้ออก ก่อนสิมัดก็ขี้เสือกฟางออก ขี้เสือกฟางออกซะก่อนค่อยมัด ผลงานมื้อนี้พี่น้อง นี่แหละครับเตรียมพร้อมแล้ว คือสิลอย ลอยผ่านอยู่บ่นี่ เดี๋ยวมัดใส่ถุงแบบนี้นะครับ มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หกโมงแลงพอดีสิบแปดนาฬิกาพอดี สิบแปดนาฬิกาพอดี มันนี้ก็สิมาแพ็คใส่ ถุงนะครับ หลังจากมัดเป็นมัดละโลมัดละโลแล้วก็สิเอามาใส่ ถุงละ ถุงละห้าโล ถุงละห้ามัดนะครับไว้ เตรียมพร้อมสิ เข้าตลาดแล้ว มื้อมื้อมื้อแลงดึกๆเด้อตีหนึ่งตีสองไปตลาดแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ